จริงๆ เรื่องการใช้ Digital Marketing กับธุรกิจที่เป็นอสังหาเนี่ยนะขายบ้านขายคอนโดเนี่ยนะ จริงมันก็สำคัญนะกับกับทุกคนเลยนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เรามีการขายถูกไหมขายบ้านเราขายคอนโดเราอย่างเงี้ยนะเพราะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นปัจจัยสี่ถูกไหมพอเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยบางทีทรัพย์สินที่เรามีมันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมคอนโดเราก็มีเพิ่มอย่างเงี้ยนะในบ้านเราก็มีนะครับหรือที่ดินอย่างเงี้ยเราก็มีอย่างเงี้ยนะแล้วบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ใช้มันเราก็เลยอยากจะขายนะขายเพื่อทำกำไรขายเพื่อเอาเงินไปใช้เรื่องอื่นไปใช้ในธุรกิจของเราเงี้ยบางทีมันก็เกิดขึ้นได้หรือหรือเราทำธุรกิจขายสินค้าแบบอื่นอยู่นะไม่ได้ขายพวก real estate อะนะแต่พอถึงจุดนึงเนี่ยเราเริ่มแบบว่าเติบโตถูกไหมธุรกิจเรามันแบบยอดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเงินมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเงินที่มันได้จากธุรกิจบางทีมันเหลือพอมันเหลือเนี่ยเก็บเงินสดไว้มันก็อาจจะไม่ดีถูกไหมเพราะว่าเงินสดบางทีมันก็อาจจะเงินเฟ้อมันเพิ่มอย่างเงี้ยนะก็แปลว่าเงินที่เรามีมันก็หายไปนะแต่การที่เราไปซื้ออสังหานะไม่ว่าจะซื้ออสังหาเพื่อใช้เองในธุรกิจใช้เองในชีวิตของเราเงี้ยนะบางทีมันก็ไม่ได้ใช้เพื่อธุรกิจนะเราก็ใช้อยู่อาศัยของเราด้วยนะมันมันมีโอกาสอยู่แล้วเพราะมันเป็นเหมือนปัจจัยสี่ที่เรามีโอกาสซื้อมีโอกาสขายแล้วก็มีโอกาสที่เอาเงินที่เรามีเนี่ยนะมาแบบลงทุนทางด้านนี้นะอาจารย์เห็นหลายผู้อบรมหลายคนเนี่ยที่เข้ามามาอบรมเนี่ยนะธุรกิจหลักเนี่ยไม่ได้เป็น real estate เป็นธุรกิจอย่างอื่นอาจจะเป็นงานบริการอาจจะเป็นทำโรงงานอย่างเงี้ยนะครับประสบความสำเร็จสูงมากยอดขายเยอะอยู่แล้วหลายๆธุรกิจที่แบบเข้ามาเรียนเนี่ยนะแต่นี้พอพอมีเงินมากถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะหรือมีเครดิตมากระดับหนึ่งเนี่ยนะ เงินบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดก็ได้เป็นเครดิตที่พอเราทำธุรกิจแล้วเราได้เครดิตที่มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมดอกเบี้ยก็ได้ถูกกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะต้องเอาเครดิตตรงนี้มาใช้นะครับมาใช้วิธีหนึ่งก็มาเนี่ยมาลงทุนอสังหาไม่ว่าจะทำขายไม่ว่าจะทำเพื่อเช่าเนี่ยนะเพื่อให้คนเช่าเนี่ยนะครับซึ่งเช่ามันก็เป็นธุรกิจที่ได้รายได้ต่อเนื่องต่อเนื่องด้วยเห็นไหมไม่ว่าจะทำอพาร์ตเมนต์ นะครับทำร้านค้าให้เช่าอย่างเงี้ยพื้นที่ให้เช่าอย่างเงี้ยนะนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเนี่ยที่ว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราจะต้องมีการขาย ในอสังหาพวกอย่างเงี้ยทั้งขายแล้วก็ทั้งหาคนมาเช่าอ่ะเนี่ยแต่บางครั้งเราก็ลองศึกษาไว้มันก็ดีนะว่าเฮ้ยเราจะใช้ Digital Marketing เนี่ยในการขายสินค้าในกลุ่มแบบอย่างเงี้ยเฮ้ยมันต้องต้องทำยังไงบ้างเงินสดบางส่วนที่เรามีเราก็อาจจะมาลงทุนทางด้านนี้ถูกไหม เนี่ยนอกจากเราจะไปลงทุนเรื่องอื่นนะครับลงทุนในหุ้นลงทุนในสินทรัพย์อย่างอื่นอย่างเงี้ยนะลงทุนขยายธุรกิจของเราเองเงี้ยธุรกิจหลักของเราอย่างเงี้ยนะบางทีมันก็อาจจะต้องมีการแบบ diversify เนี่ยเราขายสินค้าตัวนี้อยู่ถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะเกิดการอิ่มตัวเกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นหรือพฤติกรรมการซื้อของคนมันอาจจะเปลี่ยนนะมันก็อาจจะต้องมีการแบบว่าลองทำธุรกิจในกลุ่มที่เป็นพวกอสังหาอย่างเงี้ยเข้ามาเสริมอย่างเงี้ยนะสร้างเสร็จก็ปล่อยเช่ามันก็ได้หมดเนี่ยเช่าเพื่ออยู่อาศัยอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยนะหอพักอย่างเงี้ยนะเช่าเพื่อทำการค้าถูกไหมเปิดร้านอย่างเงี้ยนะให้เช่าอาคารพาณิชย์หรือเราจะทำเป็นเป็น mall เล็กๆก็ได้ นะครับมันก็มีโอกาสนะครับหรือจะเป็นโรงแรมถูกไหมโรงแรมก็เป็นธุรกิจที่แบบได้ถ้าคิดเรื่องค่าเช่าแล้วก็ถือว่าสูงกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นการปล่อยเช่าที่เป็นรายเดือนเนี่ยค่าเช่ามันก็จะถูกกว่าถูกไหมถ้าเทียบรายได้ที่ได้กับเงินที่เราลงทุนไปในการแบบทำอสังหาขึ้นมาเนี่ยนะแต่ก็ต้องระวังช่วงนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนี่ยนะพฤติกรรมลูกค้ามันก็เปลี่ยนไปหมดอันนี้อาจารย์ก็พูดถึงสถานการณ์ปกติแล้วกันบางทีหลังจากโควิดไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับอย่างอย่างไอเทคนิคที่ที่วิดีโอที่อาจารย์มารวมใส่ไว้ให้สามอันเนี้ยสาม YouTube Channel เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคเดียวกันนะแต่ว่าเขาเรียก Frambient การใช้แสงสองรูปแบบเนี่ยถ่ายห้องพักอย่างเงี้ยนะครับถ่ายคอนโดเนี่ยนะแสงที่หนึ่งเนี่ยที่ถ่ายออกมาเนี่ยจะใช้แสงธรรมชาติก็คือแสงจากหน้าต่างเนี่ยแหละนะครับเปิดหน้าต่างนะครับเนี่ยแล้วก็ถ่ายภาพปกติเนี่ยแหละใช้แสงธรรมชาติแล้วก็แสงไฟในห้องเนี่ยนะได้ภาพแรกมาแล้วจากนั้นแสงที่สองที่เราถ่ายขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้แฟลชแสงจากแฟลชเนี่ยนะแฟลชก็มีหลายแบบนะในวิดีโอสามวิดีโอเนี้ยเขาก็มีพูดนะว่าเอ๊ะเราจะเลือกแสงที่เป็นแสงแฟลชเนี่ยนะครับใช้แฟลชแบบไหนภาพแรกใช่ไหมถ่ายแสงธรรมชาติมาภาพที่สองภาพเดียวกันเลยนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแสงนะครับใช้แฟลชยิงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูเหมือนนี้นะครับไอ้ภาพเนี้ยนะครับอันนี้เป็นโรงแรมอ่ะนะนะครับเป็นเป็นห้องพักอะนะครับ อันนี้ถ่ายโดยที่ใช้แสงธรรมชาตินะก็คือแสงจากหน้าต่างเข้ามาแล้วก็แสงไฟภายในห้อง นะครับอันนี้อาจารย์ก็ถ่ายอันนี้พอดีวันเกิดลูกสาวเนี่ยนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็มาเที่ยวที่โรงแรมโรงแรมเขาก็มีจัดเตียงให้สวยๆอย่างเงี้ยนะนะครับมีแบบลูกโป่งให้อย่างเงี้ยนะมีเค้กให้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้อาจารย์ก็ถ่ายมานะปกติอาจารย์ขายสินค้าในกลุ่มที่เป็นห้องพักโรงแรมอยู่แล้วแต่บางทีเวลาอาจารย์ไปโรงแรมหลายที่อย่างเงี้ย location ในการถ่ายวิดีโอมาสอนอย่างเงี้ย นะก็เป็นโรงแรมที่อาจารย์ก็ไปดูนะไปหาไอเดียรวมถึงไปคุยนะว่าเราจะแบบเข้าไปซื้ออย่างเงี้ยนะนะซื้อเป็นคืนห้องพักเป็นคืนแล้วก็มาขายอย่างเงี้ยเป็นก็เป็นธุรกิจที่อาจารย์ทำเป็นหลักอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าช่วงโควิดเนี่ยอาจารย์ก็หยุดนะเพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลเนี่ยมีเราเที่ยวด้วยกันถูกไหมซึ่งเวลาลูกค้าเขาจะจองเข้าพักกับโรงแรมเนี่ยถ้าเขาใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันจะถูกกว่านะเพราะนั้นถ้าเรามาขายแข่งอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ได้นะอาจารย์ก็รอจังหวะเนี่ยตอนแรกก็กำลังกลับมาซื้ออยู่แล้วกลับมาขายต่ออย่างเงี้ยนะแต่ว่ารัฐบาลก็มาออกข่าวว่าเฮ้ยกำลังออกเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมที่เป็นเฟสสามเนี่ยนะแต่ก็ยังไม่ยอมยืนยันทันทีแต่ว่าก็กำลังจะออกมาก็เลยแบบชะลอเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นถ่ายภาพถูกไหมสองภาพอันนี้ภาพที่หนึ่งนะแสงธรรมชาติถ่ายมานะครับ อันนี้ภาพที่สอง นะครับภาพที่สองเนี่ยก็คือใช้ไฟแฟลช นะอันนี้อาจารย์ถือแฟลชแล้วก็ยิงขึ้นข้างบน นะครับแล้วก็ถ่ายมันออกมา นะอันนี้มีการปรับปรับ shutter speed ให้มันแบบเร็วขึ้นเนี่ยนะแล้วก็ใช้แสงแฟลชทดแทนจะเห็นว่าในห้องเนี่ยจริงๆมันมืดลงนะเวลาถ่ายออกมาแล้วก็ใช้แสงแฟลชยิงขึ้นเพดานเนี่ยนะแล้วพอมันโดนพอแสงจากแฟลชเนี่ยนะมันโดนเพดานมันก็จะสะท้อนถูกไหมกระจายออกไปรอบๆห้องอย่างเงี้ยนะครับกระจายมาบนเตียงอย่างเงี้ยนะกระจายไปที่ผนังอย่างเงี้ยนะครับแต่เราดูปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอันนี้มันมาจากเป็นรูปที่ถ่ายมาโดยการใช้ไฟที่เป็นแฟลชเนี่ยนะ เนี่ย ซึ่งทั้งทั้งสองภาพนี้นะครับเราสามารถเอาสองรูปนี้มา merge กัน โดยการใช้ Photoshop ในการทำรูปที่สามเนี่ย เห็นไหมอันนี้รูปที่สามเนี่ย รูปที่สามนี่คือหลังจาก merge แล้ว นะเอาภาพแรกภาพนี้นะที่ถ่ายใช้แสงธรรมชาติอย่างเดียว ภาพที่สองที่ใช้แสงแฟลช นะครับ แล้วก็ใช้สองภาพนี้มารวมกัน เนี่ยแล้วก็ใช้เครื่องมือของ Photoshop เนี่ยนะในการเลือกบางส่วนของทั้งสองภาพนี้มาผสมกันเนี่ยนะ นะครับเนี่ยก็จะเป็นภาพสุดท้ายที่ออกมา เห็นไหมสำหรับอาจารย์เองเนี่ยนะครับไอ้เทคนิคเนี้ยเขาเรียก Frambient เนี่ยนะเนี่ยที่ถ่ายภาพสองภาพนะครับภาพหนึ่งเป็นแสงธรรมชาติภาพหนึ่งเป็นแสงแฟลชแล้วมารวมกันเนี่ย เนี่ยเป็นรูปแบบของการทำ ad โฆษณานะครับการทำภาพโฆษณาเนี่ยนะเนี่ยที่ช่วยเยอะเลย เนี่ยโดยเฉพาะอย่างอาจารย์เนี่ยที่ขายอสังหาที่เป็นมือสองด้วย เนี่ยบางครั้งอสังหามือสองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะ renovate เราจะแต่งใหม่ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจก็ยังมันก็อาจจะยังสวยไม่เท่ากับ นะครับตัวอสังหาที่เป็นมือหนึ่งถูกไหมแต่การที่เราใช้เทคนิคแบบอย่างเงี้ยทำภาพโฆษณาใช้แสงธรรมชาติแสงแฟลชนะครับแล้วก็เอามารวมกันโดยการใช้ Photoshop ในการ merge ดึงจุดเด่นของภาพนะที่แสงไม่เหมือนกันจุดเด่นของภาพจากแสงที่เป็นธรรมชาติจุดเด่นของภาพจากแสงที่เป็นแฟลชเนี่ยนะเอามาผสมกันเนี่ยนะมันก็จะทำให้ภาพโฆษณาเห็นไหมตัวคอนโดเราตัวโรงแรมเราเนี่ยนะครับมันแบบสวยขึ้นมากระตุ้นให้ลูกค้าเห็นแล้วแบบเฮ้ยหยุดมองแต่มันเวลาทำมันไม่ได้ทำแค่ภาพเดียวนะครับมันก็ต้องทำเป็นเซต เราก็ต้องคิดว่าให้เวลาลูกค้าจะซื้อเนี่ยนะมันจะต้องเห็นมุมไหนบ้างแต่นี้อาจารย์แค่ถ่ายเป็นตัวอย่างมาทำให้ดูแค่ภาพเดียวมุมเดียวนะตัวตัวไฟแฟลชที่อาจารย์ใช้กับตัวนี้นะครับอันนี้มันตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ในตัว นะไม่ต้องเสียบสายชาร์จแบตแล้วก็สามารถถ่ายได้เลยก็สะดวก นะเพราะบางทีเราเปลี่ยนมุมอยู่เรื่อยๆถูกไหมเราไม่ได้ถ่ายแบบตัวคอนโดเรามุมเดียวห้องพักโรงแรมมุมเดียวนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปถ่ายมุมอื่นด้วยนะครับนะแต่มันไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแบบนี้ก็ได้นะครับใช้แฟลชที่เป็นแฟลชหัวกล้องก็ได้ นะแฟลชตัวเล็กอ่ะนะแต่กำลังไฟมันบางทีมันจะน้อยมันอาจจะสู้แสงธรรมชาติไม่ได้ นะครับอาจจะต้องใช้หลายดวงแต่ถ้าใช้ไฟ อย่างของอาจารย์เนี่ยมันใช้ดวงเดียวก็สามารถทำได้เลยนะครับลองดูได้นะครับวิดีโอนะลองเข้าไปที่เว็บอันนี้นะครับ real estate หนึ่ง dot run for you dot com เดี๋ยวนะ ชื่อเว็บอันนี้นะครับอาจารย์ใส่วิดีโอสามตัวนี้ นะถ้าเรามีพื้นฐานในการใช้กล้องถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยนะจริงๆไม่ยากดูแล้วน่าจะเข้าใจเลยนะครับเราก็ลองไปติดตาม channel เนาะของสาม channel นี้ได้นะครับเราคลิกเปิดดูวิดีโอเนี่ยนะ ลองเข้าไปดูได้นะครับว่าเขาขั้นตอนในการทำงานของเขาว่าทำยังไงบ้างเนี่ยนะ ก็จะมีทำให้ดูละเอียดเลยนะ เนี่ยตั้งแต่การแบบถ่ายเนี่ยนะถ่ายแสงธรรมชาติก่อนแล้วก็มาถ่ายแสงแฟลชอย่างเงี้ยนะครับยิงแฟลชขึ้นเพดานอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็จะมีพูดเกี่ยวกับตอนที่ใช้ Lightroom ในการแต่งใช้ Photoshop ในการ merge เออจริงๆมันจะต้องมี post post production เนี่ยตอนที่เรา process เนี่ยนะครับงาน แต่งเนี่ยนะ นะ post production เนี่ยนะตอนที่เรา process มันเนี่ยนะนะครับการแต่งภาพเนี่ยมันจะมี สอง โปรแกรมที่สำคัญ เนี่ยถ้าเราอยู่ในกลุ่มในกลุ่มที่เราขายสินค้าจากภาพเนี่ยนะก็คือ Lightroom นะแล้วก็ Photoshop ถ้าเราดูในวิดีโอเขาเนี่ยที่อาจารย์ใส่รวมไว้ให้เนี่ยจะเห็นว่าเขาก็จะมีการสอนการใช้ทั้ง สอง โปรแกรมเนี่ยนะทั้ง Lightroom แล้วก็ Photoshop เนี่ยนะเออ จนมันจะออกมาเป็นภาพสุดท้ายเนี่ยนะที่เราแบบ process เสร็จแล้วเนี่ยนะ นะครับลองดูได้มี สาม วิดีโอนะครับ แล้วก็ลองไปติดตามทั้งสาม channel เนี้ยนะ โอเคนะนะครับลองลองไปดูเป็นไอเดียนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำเองนะครับ เหมือนที่อาจารย์ว่านะเราต้องหาข้อมูลวิจัยว่าภาพแบบไหน process ในการทำงานใช่ไหมขั้นตอนทำงานออกมายังไง นะพอเราเข้าใจมันเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราก็ไปจ้างเขา แล้วตอนที่เราจ้างคนมาทำเนี่ยเราก็จะได้คุย ได้ละเอียดขึ้นถูกไหมได้ตรวจงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะ ได้รู้ว่าเงินที่เราจ่ายจ้างช่างภาพมาถ่ายเนี่ยนะงานที่เขาทำเนี่ย เฮ้ยเขาทำออกมาดีได้แค่ไหนขั้นตอนที่เขาทำเนี่ยนะครับมันมันดีมากกว่านี้ได้อีกไหมอย่างเงี้ยนะนะครับ เพราะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเวลาที่เราไปจ้างเนี่ยมันก็ยากแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราจ้างคนนี้เนี่ยงานมันจะออกมาดีจริงไหม ภาพที่ได้มาไปขายเวลาไปทำการตลาดดิจิตอลแล้วเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเรา research มาเยอะ research ทั้งขั้นตอนในการทำงานด้วยอย่างเงี้ยนะมาเนี่ย เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเลือกคนได้เก่งขึ้นถูกไหม เนี่ยเพราะนั้นงานมันก็จะออกมามีคุณภาพขึ้นอยู่แล้วนะหรือหรืออย่างอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ก็ research เพื่อลงลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเราเราขายเยอะนะเราขายขายบ่อยอย่างเงี้ยนะการที่เราต้องมาจ้างทุกครั้งเนี่ยนะครับมันค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มันก็จะสูงถูกไหม นะครับเพราะบางครั้งงานโฆษณาระดับอย่างเงี้ยนะครับ นะการจ้างเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะเสียเงินเป็นหมื่นหลายหมื่นอย่างเงี้ยนะโอเคนะลองศึกษาดูนะครับ